สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาให้อาหารไก่นะครับในช่วงเช้านะครับ วันนี้ก็บรรยากาศดีนะครับ ฝนไม่ตกนะครับ ก็ บรรยากาศให้อาหารไก่ช่วงสายๆนะครับ ก็ตอนนี้มีไก่สาวนะครับ เปิดแบ่งไก่สาวนะครับ มีหลายรุ่นนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนำไปเลี้ยงนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0611369939 นะครับ นี่ครับตัวใหญ่โครงสร้างดีนะครับสวยๆนะครับ ครับแต่ตัวนี้เป็นไก่ไข่นะครับ ผมมาฝากไว้ตัวหนึ่งนะครับ ฝากเลี้ยงไว้นะครับ อีกสักพักก็จะแยกออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าไม่แยกออกเดี๋ยวมันจะไปผสมปะปนกับไก่บ้านนะครับ นี่ครับตัวนี้สวยนะครับ ครับพร้อมผสมแล้วนะครับ ก็หน้าแดงน่าจะใกล้ไข่แล้ว นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ นี่ครับมาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ผมก็จะให้อาหารแบบหลายๆจุดนะครับ ไก่จะได้ กินอาหารได้ทั่วถึงนะครับ เพราะว่าบางทีไก่ตัวเล็กกินไม่ทันไก่ตัวใหญ่นะครับ ก็จะผอมนะครับ บางครั้งก็โดนไก่ตัวใหญ่เตะนะครับ ก็ป่วยได้เช่นกันนะครับ ต้องแยกหลายๆจุดแบบนี้เดี๋ยวนะครับ เพราะว่าไก่จะได้โตทันกันนะครับ บางทีไก่ใหญ่แย่งกินอาหารไก่เล็กจนหมดนะครับ ก็ทำให้ไก่ตัวเล็กๆนะครับผอมนะครับ ครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะครับ ตามมาเลยครับ นี่ครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ไก่แก่นิดนึงนะครับ ตัวใหญ่แล้วนะครับ ครับสำหรับ โซนนี้นะครับก็จะเป็นไก่อายุ1ปีถึง2ปีนะครับ ก็เป็นไก่แก่แล้วนะครับ ฝั่งนี้ ก็ยังเลี้ยงไว้นะครับ เพราะว่าได้เลี้ยงเขาแล้วนะครับ ก็ไม่อยาก ขายเขานะครับ เพราะว่าได้เลี้ยงตั้งนานแล้วนะครับ ตัวนี้สีทองนะครับ น่าจะเป็นนกแดงนะครับ แดงเพลิงนะครับ ตัวนี้สีทองนะครับ ตัวนี้ก็ เพิ่งไข่นะครับ ตัวนี้ ก็เก็บไข่ทุกวันนะครับ นี่ครับ ก็ ตอนแรกก็บอกว่าเก็บไว้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่าพอมันออกลูกออกหลานมาเยอะเองนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ขยายพันธุ์ได้รวดเร็วนะครับ ก็เลี้ยงง่ายนะครับ แต่วันไหนที่ฝนตกพื้นแฉะก็จะ ลำบากนิดนึงนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับ แต่วันนี้บรรยากาศดีนะครับ ผมก็เลยว่างๆก็เลยมาทำคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับก็ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับช่วงเช้านะครับ ครับโซนนี้นะครับก็จะเป็นผมก็จะเลี้ยงไก่ต๊อกเอาไว้นะครับ นี่ครับ ก็เก็บไว้ทำชุด พ่อแม่พันธุ์นะครับขยายพันธุ์ในปีหน้านะครับก็ฝากไก่ไข่ไว้ตัวนึงนะครับ Rhode Island Red สายออสเตรเลียนะครับ ฝากตัวเมียไว้นะครับ นี่ครับก็ หลากหลายสายพันธุ์นะครับที่ผมเลี้ยงนะครับ ไก่ต๊อกเลี้ยงง่ายนะครับท่านใดที่สนใจเลี้ยงก็ ลองสอบถามทางกลุ่มดูนะครับมี คนที่เขาแบ่งนะครับแบ่งไข่เชื้อเอามาฟักเองหรือว่าแบ่งลูกไก่อยู่นะครับ ส่วนของผมยังไม่มีแบ่งนะครับตอนนี้เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับตอนนี้อายุได้ประมาณ3เดือนกับอีก2สัปดาห์นะครับยังไม่ถึง4เดือนนะครับ ก็เลี้ยงง่ายโตไวจริงๆนะครับตอนนี้3เดือน ครึ่งนะครับ ช่วงนี้ลูกไก่บ้านยังไม่มีแบ่งนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีแบ่งนะครับผมเก็บไปเองนะครับให้แม่เขาฟักเองนะครับไม่ได้เข้าตู้ฟัก ครับมาดู ครับก็กินเก่งนะครับไก่บ้านกินเก่งนะครับ ตอนนี้กำลังโตรุ่นนี้ ก็คละรุ่นนะครับคละไซส์นะครับ ก็มีหลายรุ่นเพราะว่าให้แม่ไก่เขาเลี้ยงนะครับพอเลี้ยงสักพัก เขาก็ไปไข่เขาก็ทิ้งลูกให้เขาให้ลูกเขาหากินเองนะครับ นี่ครับ ก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมลูกไก่ต๊อกนะครับที่ผมอนุบาลไว้นะครับอายุได้ประมาณ1เดือน1สัปดาห์นะครับ1เดือนอีก1สัปดาห์นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเดี๋ยวตามมาเลย นี่ครับนี่คือลูกไก่ต๊อกนะครับอายุ1เดือนกว่าๆนะครับ ก็โตไวนะครับแข็งแรงนะครับไม่ป่วยสักตัวนะครับเลี้ยงง่ายนะครับนี่การันตีได้เลยครับว่าเลี้ยงง่ายไม่มีป่วยเลยนะครับ นี่มีสีม่วงตัวหนึ่งนะครับมีสีเทานะครับ ชุดนี้สีขาวไม่มีนะครับ มีสีเทานะครับสีด่าง แล้วก็สีธรรมดานะครับแล้วก็สีม่วงดำนะครับตัวหนึ่งสวยนะครับ ตอนนี้เก็บแล้วก็มีไก่ไข่ตัวหนึ่งนะครับน่าจะได้ตัวผู้ตัวนี้นะครับ ส่วนข้างล่างนี้ให้แม่ไก่เขาเลี้ยงเองนะครับ ให้แม่ไก่เขาเลี้ยงเองนะครับ ก็นะครับเดี๋ยวมาดูในสุ่ม นะครับให้แม่ไก่เขาเลี้ยงเดี๋ยวอายุได้ประมาณ1เดือนกว่าๆนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาไปปล่อยข้างนอกนะครับให้เขาหากินเองนะครับจะได้แข็งแรงให้ธรรมชาติคัดสรรนะครับเหลือเท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับพาเพื่อนๆมาให้อาหารไก่นะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ